สวัสดีนะคะ วันนี้มาทานซูชินะคะ อากาศดีนะคะ ไปดูบรรยากาศในนี่นะคะ ร้านซูชินะคะ เป็นบุฟเฟ่ซูชินะคะ บุฟเฟ่นะคะ ทานตามที่สามารถทานได้เลยนะ เข้ามาในร้านนะคะ ก็มาเจอตู้ปลาก่อนเลยนะคะ ปลาว่ายอยู่ในตู้สวยงามเลยนะคะ นี่เป็นเมนูนะคะ ราคาอาหารนะคะของซูชินะคะ ราคาซูชิ ข้างในก็บรรยากาศก็สวยงามนะคะ จัดแต่งสวยงามเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นนะคะ พนักงานก็เยอะนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จัดแต่งได้สวยงามลงตัวนะคะ ไปดูนะคะ นี่เนาะต้นไผ่นะคะเอามาจัดแต่งร้านนะคะ เป็นสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะคะมาดูเมนูกันนะคะว่าจะสั่งอะไรนะคะเขาจะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะเมนูนะคะ มีให้เลือก2แบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือสั่งทานที่ร้านและอีกแบบหนึ่งคือสั่งทานที่ร้านแล้วก็ห่อกลับบ้านนะคะ ตัวเราเองนะคะ RaneeEP จะสั่งทานที่ร้านแล้วก็ห่อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ นี่นะคะที่สั่งนะคะ สั่งแล้วนะคะที่มีปากกาติ๊กอยู่ด้านหน้านะคะ เราสามารถเลือกทานได้ตามสบายนะคะ ตามเมนูนั้นนะคะ เป็นโรซูชิโรเป็นชิ้นก็ได้นะคะ ก็มีสั่งได้น้ำชามานะคะ ก็นี่น้ำจิ้มนะคะ สีเขียวคือซาชิมินะคะ แล้วก็เป็นขิงนะคะ มาทานกับซูชินะคะ นี่สั่งอาหารทานเล่นมาก่อนนะคะ เป็นเกี๊ยวห่อชีสนะคะ นี่คุณผู้ชายชอบนะคะ กับน้ำจิ้ม นี่นะคะมาทานกันเลยนะคะ เกี๊ยวห่อชีสนะคะ ข้างในกรอบนอกนุ่มในนะคะอร่อยดีนะคะ ก็แกะดูชีสข้างในนะคะ ที่ห่อไว้นี่นะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ นุ่มๆนะคะ อร่อยดีจิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ หมดไปแล้วรอบนึงนะคะ เกี๊ยวห่อชีสสั่งมาอีกได้นะคะ สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ของชอบ นี่ก็เป็นล็อตใหม่นะคะ ที่สั่งมาอีกนะคะ เกี๊ยวห่อชีสนะคะ กินให้จุกไปเลยนะคะ นี่นะคะซูชิบุฟเฟ่นะคะแบบนี้ที่สั่งมานะคะ สามารถเอากลับบ้านได้นะคะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนของคุณผู้ชายสั่งเป็นชิ้นๆนะคะ เลือกมาเป็นชิ้น ไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะคะ ของคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายชอบซูชินะคะ นี้ของคุณผู้หญิงนะคะ สั่งกลับบ้านนะคะ ทานไม่หมดนะคะ เยอะมากเลยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ สีแดงก็คือปลาทูน่านะคะปลาดิบนะคะ สีส้มก็เป็นปลาแซลมอนนะคะ มีดิบอยู่6ชิ้นนะคะ ที่สั่งมานอกนั้นก็เป็นสุกหมดเลยนะคะ ที่เป็นโรนะคะ นี่นะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อนนะ ก็เขาทำได้น่าทานเลยทีเดียวนะคะ สีเขียวก็เป็นซาซิมิกับขิงนะคะอยู่ข้างๆกันแล้วมีซอสนะคะ มาทานกันเลยนะคะนะคะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ เป็นซอสนะคะ อร่อยอยู่นะคะ ปลาแซลมอนดิบนะคะ เอามาแช่ใส่กับซอสถั่วเหลืองนะคะ กินกับซาซิบินะคะ สีเขียวนี่เอามาใส่ด้วยกันนะคะ ตบด้วยขิงนะคะ จะได้ไม่คาวนะคะ นี่นะคะ ใส่กับข้าวที่เขาปั้นใส่ด้วยกันนี่แหละค่ะนะคะ แยกไปใส่ซอสก่อนนะคะ ทำแบบนี้น้ำซอสจะได้เข้าไปในตัวของแซลมอนนะคะ กินกับขิงนะคะ ไม่คาว อร่อยดีนะคะ ใครชอบทานซูชิของคุณผู้ ส่วนของคุณผู้ชายก็จะเป็นดิบซะส่วนใหญ่นะคะ ปลาแซลมอนกับปลาทูน่านะคะ อันนี้ของ RaneeEP เองนะคะ ทานไม่หมดจะห่อกลับบ้านนะคะ นี้นะคะ สามารถห่อกลับบ้านได้ที่เราสั่งมานะคะ เพราะทราบอยู่แล้วว่าทานไม่หมดนะคะ เยอะนะคะ ห่อไปกินที่บ้านอีกได้นะคะ ก็จะขอกล่องที่ร้านมาห่อไปได้นะคะ เขาจะมีเตรียมกล่องไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่ต้องการจะห่อกลับบ้านเนี่ยนะคะ ไม่มีอายนะคะ นี่นะคะ กล่องมาแล้วนะคะ ที่อเมริกาไม่ได้มีอายกันนะคะ ห่อกับข้าวกลับบ้านนะคะ ใครไม่ห่อนี่แปลกนะคะ นี่นะคะ จะจับใส่กล่องนะคะ ไปทานต่อที่บ้าน ทานไม่หมดนะคะ เยอะมากเลย ต่อด้วยไอศกรีมอีกนะคะ เนี่ยรวมอยู่ในราคา 23 ดอลจุด 99 นั่นนะคะ นี่เนาะ คุ้มเลยนะคะ ของห่อกลับบ้านนะคะ ได้แล้วเนาะนะคะ มีถุงกระดาษใส่ให้ด้วยอีกต่างหากนะคะ ดีงามเลยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็เดินมาก่อนแล้วนะคะ นี่คุณผู้ชายออกมาข้างนอกก่อนแล้ว ถือถุงกลับบ้านมาหยุดอยู่ที่ร้านคุกกี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ